ชื่อโป้งครับ
มาเรียนรู้ skill training ในการขับขี่เนี้ยรู้สึกไงบ้างครับ
ดีเลยครับมันทำให้เรารู้สึกว่าเข้าใจการใช้งานการขับขี่ที่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ว่ามอเตอร์ไซค์มีศักยภาพประมาณไหน
ครับผม
เราทำให้เรื่องคุ้นเคยกับมันได้มากขึ้นนะครับ
สวัสดีครับ ชื่อคิวนะครับ
แล้วเป็นไงบ้างครับการขับขี่
ก็ดีครับขับลื่นดีครับ smooth ดี
แล้วอะไรคือสิ่งที่พี่ชอบที่สุดสำหรับการทำ skill training
balance ครับ
balance ใช่ไหมเมื่อกี้พี่ไปด่านเบรกมาเนาะ
ใช่
ครับ
แล้วก็เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึก
ก็จริงๆมันทำให้เราเกิดความชำนาญมากขึ้นนะแต่ อาจจะเพราะว่าด้วยความว่าเรากังวลเรื่องขั้นตอนในการทำ มันเลยอาจจะมีความสับสนในบางช่วงแต่ก็ดีครับทำให้เรา
อืม
รู้หลักในการขี่รถมากขึ้น
โอเค
ครับ